ใครกำลังมองหาเหรียญแมว ต้อง Easy Card ง่าย สะดวก รวดเร็ว แถมยังใช้แค่เลข UID ที่สำคัญถูกสุดๆ สามารถกดที่ลิงก์ใน description ใต้คลิปนี้ได้เลย
สวัสดีครับ LuckyM นะครับวันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงตัว patch เข้ามาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะพาไปดูรายละเอียดต่างๆที่เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับที่เป็นพื้นฐานว่ามันมีการปรับอะไรกันไปบ้างเราสามารถที่จะใช้อะไรได้ง่ายขึ้นนะครับ อย่างแรกเลยที่มีการปรับไปนะครับก็คือมีการปรับให้โซ่เราเนี่ยมีการเปิดและปิดได้สำหรับใครที่อยากล่าบอสแต่ว่ายังไม่ได้ฟาร์มนะครับเราก็ปิดโซ่ได้เลยนะครับก็คือพอปิดแล้วเนี่ยมันก็เป็นสีแดง เราอยากเปิดเพื่อที่จะมาฟาร์มนะครับก็เป็นสีเขียวได้เลยนะครับในตัวนี้ก็ถือว่าดีมากๆสำหรับใครที่ต้องการที่จะไปทำ quest เราต้องตี monster ต่างๆตีอะไรก็แล้วแต่ที่มันต้องใช้ stamina นะครับตอนนี้ไม่ต้องคูณ4แล้วก็เหลือแค่1อย่างเดียวนะครับก็ไม่ต้องมีตัวอะไรที่มาดูด stamina เราแล้วนะครับ แล้วเราจะล่าบอสตอนเช้าไปฟาร์มตอนเย็นก็ง่ายขึ้นแล้วนะในส่วนของตัวโซ่ตัวนี้ก็ดีขึ้นดีมากๆนะครับที่เข้ามา เราก็ปิดกันเปิดกันได้นะครับอย่างที่2เลยสำหรับใครที่มีโซ่เยอะๆนะครับเราสามารถมาแลกที่คุณลุงคนนี้เลยคือคุณลุงเนี่ยเขาจะเป็นตัวที่ขายสินค้าอีเวนต์พวกเหรียญแมวอะไรต่างๆนะครับ ก็เนี่ยอันเนี้ยใครมีโซ่ คูณ2เท่าไหร่มาแลกคูณ4ตรงนี้ได้เลยนะเดี๋ยวผมลองแลกให้ดูนะครับก็คือถ้าผมมีโซ่คูณ2เนี่ยเราก็จะได้รับตัวโซ่คูณ4เนี่ย1อันพร้อมทั้งตอนนี้มีขายแค่โซ่คูณ4อย่างเดียวแล้วคือ 100,000 เท่านั้นเองแต่สำหรับใครนะครับที่ยังมีเวลาโซ่อยู่แล้วยังค้างไว้อย่างเช่นบางคนอาจจะเป็น 5-6 พันนาทีนะครับก็สามารถมาแลกได้ที่ตัวนี้ก็คือ แลกเวลาของการเชื่อมต่อโซ่นะครับก็กดแลกไปได้เลยเขาจะบอกว่าเรามีปัจจุบันคือ302นาทีนะครับแปลงร่างเป็น151นะครับก็คือเป็นโซ่คูณ4ได้151 buff นั่นเองเราก็กดแลกได้เลยนะครับตัวนี้success เรียบร้อยเราก็มาดูที่เดิมนะครับตัวโซ่เนี่ยเราจะเหลือแค่คูณ4เท่านั้นและไม่มีคูณ2แล้วนะครับก็มีการปรับใหม่ให้ดียิ่งขึ้นนะครับสำหรับใครที่แบบว่าเฮ้ยไปล่าบอสแล้วโซ่มันหายไปนะก็ตัวนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ มาดูอย่างต่อไปกันดีกว่าตอนนี้นะครับ Oracle Mirror มีการเพิ่มในส่วนของตัว Defense เข้ามาแล้วตอนแรกเนี่ยเราจะมีแค่ตัวที่เป็น อาวุธนะครับตอนนี้มันมีในส่วนของตัว Defense มาแล้วตอนไอ้ Defense เนี่ยมันใช้แยกกันด้วยนะมันคนละตัวกันนะครับแต่ว่าบางอาชีพเนี่ยก็สามารถที่จะได้รับผลจากตัว Defense ตัวนี้ไปเพิ่ม damage อย่างไหนอย่างเงี้ยนะครับ M Defense เพิ่ม 1% 15% นะครับมันมีผลต่อ damage ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย Knight ก็มีผลต่อไอตัว Defense นี้เยอะเหมือนกันนะก็เหมือนทำ damage อีกตัวหนึ่งเป็น Oracle อีกตัวหนึ่งเลยนะครับ ก็สามารถที่จะมาเลือกดูได้อย่างเช่นตัวนี้นะครับผ้าคลุมของ Deviling นะครับก็เมื่อค่า status เนี่ยบวก 1 เมื่อเรา refine 1 เราจะบวก Max HP 1% ด้วย แต่ว่าเราก็ต้องไปสุ่มกันอีกทีหนึ่งนะ เหมือนคล้ายๆกับที่เราบวก 15 มา เราก็ต้องมาสุ่มอะไรกันก็แล้วแต่นะครับ ใช้ตัวคริสตัลมรกตสุ่มกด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 กันไปยาวๆได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกอันนึงที่เข้ามาแล้วช่วยเพิ่มให้เยอะมากๆนะครับ เราก็สามารถที่จะบวกใส่อะไรต่างๆเข้าไปนะครับ ได้เช่นเดียวกัน ตัวนี้ก็อย่าลืมไปทำกันด้วยนะ เป็น Oracle Mirror นะครับ อย่างที่ 3 แล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็คือการซื้อของจาก NPC นะครับ ในร้านขายไอเทมเนี่ย ตอนนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ก็คือจากเดิมเนี่ยมันได้แค่ 999 เท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันสูงสุดถึง 9,999 ใครที่ชินในการซื้อวิงซื้ออะไรต่างๆ อย่างผมเนี่ย ผมก็จะซื้อรอบแล้วประมาณสัก 4 ครั้งนะครับ ก็คือสัก 4,000 วิง แต่ว่าถ้าเกิดกดครั้งนี้มันไป 9,999 เลยนะครับ ก็ต้องระวังด้วยไม่ว่าจะเป็นวิงหรือ B วิงเนี่ย ถ้าเกิดเรากดไปคือวิงกันมันเลยนะ 9,999 ครั้งนะครับ เนี่ยก็ไปสัก 4-5M เลยนะ ก็ต้องระวังในจุดนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ หรือว่าพวก blue gemstone หรือว่าของต่างๆที่เราเอาไป craft นะครับ ก็สามารถที่จะซื้อได้เยอะขึ้นแล้ว เราไม่ต้องกดซื้อหลายๆครั้งกันแล้วนะครับ อย่างที่ 4 นะ ก็คือตอนนี้การ craft นะครับ อาหารเราไม่ต้องมานั่งว่าเฮ้ยสูตรอาหารอันนี้เราทำแล้วเรายังไม่ได้ทำนะครับ คือปกติเราก็ต้องมาดูใน Cookbook Max ตัวนี้ใช่ไหมว่าเราจะ craft อะไรจากไหนอันไหนยังไม่ได้ทำเราก็ไม่รู้ใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้มันสามารถที่จะมาที่ ตัวนี้เลยคู่มือนักผจญภัยนะครับ เราก็กดเข้าไป ไปที่หมวดอาหาร ทีนี้เนี่ยเราจะรู้แล้วว่าอันไหนเรา craft เรายังไม่ craft เรากินหรือยังนะครับ เห็นไหมตัวนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยมันสามารถที่จะ cook ได้แล้วด้วย แล้วก็กินได้แล้วด้วยนะครับอย่างเช่นเนี่ยถ้าเกิดเรา cook ไปทั้งหมด 100 จานนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำให้ดูเลยเราก็เริ่ม cook กันไป มันก็จะทำ เดี๋ยวเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เราก็ปลดอาหารไปด้วยนะครับ เราก็จะปลดง่ายขึ้นแล้วเราไม่ต้องโอ้โหไปดูทีนึงกลับมาทำทีนึงแล้วก็มากินทีนึงไม่ต้องแล้วตอนนี้ พอผมปลดใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเนี่ยผมก็วางอาหารไปเลย เราต้องการกิน 100 จานนะครับ ใช้เองวางไว้ ก็เป็นการทั้ง ชิมทั้งปลดอะไรอยู่ในตัวเดียวกันก็คือง่ายกว่าเดิมเยอะมากๆนะครับก็สามารถที่จะมาปลดกันได้นะตัวของอาหารนะครับผมว่าดีมากเลยนะตัวนี้นี่ ก็จะปลดเรียบร้อยนะครับปลดอะไรก็ว่ากันไปตัวนี้เราก็มาดูว่าตัวไหนปลดอะไรบ้างเรายังไม่ได้ทำนะครับอันนี้ก็ M Defense 3 MDK อีก2อย่างเงี้ยเนี่ยเราสามารถทำได้ง่ายขึ้นแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นอย่างที่4แล้วที่มีการปรับเปลี่ยนขึ้นมานะครับไปดูอย่างที่5กันดีกว่าตอนนี้นะครับถ้าเกิดเรากดบอร์ดนะครับมันก็จะเปลี่ยนไปเช่นเดียวกันต่อไปนี้กดบอร์ดเราจะไม่ได้โซ่คูณ2แล้วแต่ว่าจะเป็นโซ่คูณ4เลยนะครับ ตัวนี้เห็นไหมโซ่คูณ 4เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นมานะครับในตัวการกดบอร์ดกดแยกแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราสามารถย้ายโซ่ไปอยู่ในตัวเด็กได้เช่นเดียวกันนะครับ
今日はどこへ冒険に出かけますか？
เรามาดูข้อมูลในส่วนของตัวข้อมูลพื้นฐานอีกสักอันหนึ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วช่วยเพิ่มนะครับให้เราเนี่ย ง่ายขึ้นในการ ตีบวกแล้วกันนะครับตัวนี้ก็คือถ้าเรามาหาลุงนะครับตอนนี้การ refine เนี่ยมันมีหัวข้อหนึ่งเพิ่มขึ้นมาก็คือเราสามารถบวก4ได้ทีเดียวเลยเรามีกี่อันเราจะใส่บวก4กี่อันนะครับเนี่ยเรายัดเข้าไปสมมุติเราจะยัด slash บวก4ใช่ไหมก็คือเราจะอยากจะตีหลายๆอันนะครับมีอะไรให้ผมตีไหมตัวนี้ ก็เป็น slash แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะยัด slash เข้าไปเนี่ยมันก็จะบอกเลยว่าถ้าเกิด2อันนะครับใช้เงิน 200,000 ในการตีก็คือมันจริงๆแล้วมันก็ตามที่ปกติที่เราตีนั่นแหละอย่างเช่นถ้าเกิดเราใส่เข้าไป1อันก็คือใช้หินโอลิ4อันแล้วก็เงินอีก 100,000 นะครับในการตีบวก4ถ้าเราใส่2อันก็คูณ2เข้าไปถ้าเราใส่3อัน4อันก็คูณเข้าไปนะครับมันก็จะเหมือนกับที่เราตีนั่นแหละเดี๋ยวผมหาอีก2อันก่อนหายไปไหนแล้วเมื่อกี้ slash อ๋อโอเคนะครับเห็นไหมอันนี้12นะครับ16ถ้าเกิดเราจะ craft นะครับ refine ทั้งหมดก็กดไปเลยนะครับมันก็จะเป็นคูณไม่ใช่คูณ4นะ <laughs> บวก4ทั้งหมดเลยนะครับอยู่ไหนมาดูกัน หายไปแล้วเพราะว่ามันตีบวก4ไปแล้วใช่ไหม เราก็มาดูหน้าตีบวกแทนละกันนะครับตัวนี้ โอ้ของผมเยอะซะด้วยสิไล่กันมันเลยนะ เจอแล้วนะครับตัวนี้ก็จะเป็นบวก4ทั้งหมด4อันของผมมีบวก5 1อันนะครับก็จะทำให้การตีบวกของเราเนี่ยง่ายขึ้นและก็ไม่ต้องมานั่งตีบวก4ทีละ1ทีละคลิกทีละคลิกนะครับ ก็สามารถที่จะลั่นยาวๆกันได้แล้วทีนี้นะก็สามารถที่จะมาใช้นะครับความง่ายของตัวเกมที่มีการอัปเดตมาแล้วกันนะครับวันนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง LuckyM ด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเผื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้ติดตามรับชมกันคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับยังไงก็ฝากติดตามรับชมกันหรือว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีสิ่งที่อัปเดตเพิ่มเติมนะครับก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้หรือว่าอยากจะให้ผมทำ เป็นคลิปในลักษณะไหนก็แจ้งได้เลยนะครับยินดีนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ